สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะชื่อเพลงว่าขีเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รักค่ะตอนนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มจะมืดแล้วอะค่ะก็เชิญรับฟังได้เลยค่ะห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟังยังหวังว่าเธอจะเห็นใจทั้งทั้งที่เธอเห็นเราไม่มีความหมายแต่ไม่อาจตัดใจให้ลืมเธอลง เขียนลงกระดาษเขียนลงไปหมดทุกอย่างความหลังที่เธอทำจำใจย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้ายขีเส้นตา เธอไม่รักเขียนทุกอย่างไวเตื่นให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวันคม ขอทำให้ลืมเธอแม้มันจะเจ็บแม้มันจะทรมานและมันจะทำเราร้องไห้เพราะคือความจริงเรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีเส้นตาเอาไว้ว่าเธอไมรักเขียทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญย้ำ สอนใจทุกวันคงพอทำให้ลืมเธอแม้มันจะเจ็บแม้มันจะทรมานและมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริงเรื่องจริงที่เจ็บปวดใจคิดเส้นใต้เอาไว้ว่าทธอไมรักขีดเอาไว้ว่าทธอไม่ 你看。Okay.